สวัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิว เตาย่างไร้ควันครับ โฉมใหม่ของ otto gr หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ อ่า กินไฟ สองพัน วัตต์ เป็นฮีตเตอร์รุ่นใหม่ครับ ให้ความร้อนสม่ำเสมอ อ่า จะดูว่ามันไร้ควันจริงเปล่า กินไฟเท่านี้จริงไหม แล้วก็การเก็บรักษาการถอดล้างมันประกอบอะไรยังไง ลองไปดูกันครับ เนี่ยครับ เตาปิ้งย่างเนี่ยลองเอามาปิ้งดูเออ มันก็ไร้ควันนะดู ปิ้งลูกชิ้นสวยๆ ปิ้งแซลมงแซลมอน ปิ้งได้หมดครับ เนี่ยเหมาะสำหรับปีใหม่มากเลย เอาเรามาดูกันครับว่ามันกินไฟ สองพัน วัตต์จริงเปล่า มันเขียน สองพัน วัตต์นี่มันเขียนไว้เล่นๆไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมก็จะมีที่วัดไฟ อ่า เดี๋ยวปิ้งก่อนปิ้งก่อนกิน เนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็มีที่วัดไฟครับ ปลั๊กแบบเป็นมิเตอร์ ก็กินไฟประมาณเนี่ยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด วัตต์โดยประมาณ อ่า ก็ถือว่าสเปคตรงเลยนะ เขียน สองพัน ก็กิน หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ถือว่าโอเค เนี่ยก็มาปิ้งกินกันต่อครับ โดยรวมมันเนี่ยถือว่าปิ้งสนุก ปิ้งสนุกมันปรับระดับได้ทั้งตะแกรงทั้ง ไอ้ตามความร้อน อืม โดยรวมก็ปิ้งเบอร์หนึ่งก็พอแล้วนะ เบอร์ห้านี่มันรู้สึกว่ามันแรงไป อันนี้ปิ้งลูกชิ้น ปิ้งหมูย่าง ปิ้งอะไร อันนี้ผมซ้อมไว้ก่อน เดี๋ยวปีใหม่แล้วจะมาปิ้งกันอีก อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปิ้งเสร็จนะมันถอดล้างได้ไหม หรือว่ามันอะไร อ่า เดี๋ยวเราผมเนี่ย อันนี้เป็นของ otto เดี๋ยวผมจะถอดส่วนประกอบให้ดูว่ามันล้าง มันถอดอะไร ถอดได้กี่ส่วน อ่า เราไปดูการถอดล้างกันครับ อ่า เรามาดูโครงสร้างชิ้นส่วนส่วนประกอบของรุ่นนี้กันครับ อันนี้เป็นส่วนของที่ทำความร้อน อ่า สามารถถอดได้ อ่า เร่งความระดับ ปรับระดับความร้อนได้ห้าระดับครับ อ่า ดูข้างหลังก็มีมาตรฐานอุตสาหกรรม ซื้อของเนี่ยดูมาให้ดีเลยครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเนี้ยต้องมีมอกอ่า เป็นของ otto มันมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเป็นแบบยี่ห้อดังยี่ห้อขึ้นห้าง นี่ มีมอก กินตัวนี้กินไฟ สองพัน วัตต์ อ่า ก็ให้ดูไปแล้วว่ามันกินไฟ สองพัน วัตต์จริง ก็ปลั๊กสามตาก็ต้องแบบทนกระแสได้เยอะ รองรับกำลังไฟเยอะๆหน่อย อ่า อันนี้เป็นส่วนของความร้อนครับ แล้วก็มันก็จะมีเตาเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมมาให้ดูเลย โอ้ย มาแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นเตาครับเนี่ย เป็นเตา เราก็จะวิธีประกอบเนี่ยไม่ยาก เตาเนี่ยมันก็จะมีขารองให้ อ่า ซื้อสกุลงสกุไลมาขาย อ่า ก่อนที่จะเตาตรงเนี้ยมันก็จะมีถาดรองให้เนี่ย อันนี้เพิ่งกินกันเสร็จ กินกันเสร็จแล้วก็เก็บล้าง อ่า มีถาดรองให้ อ่า เดี๋ยวผมประกอบให้ดูกันเลย เนี่ยช่องนี้เป็นแบบช่องเรียวๆ สปอนทรงสปอนเซอร์ไม่มีเข้าสักทีเนี่ย อ่า เนี่ยครับ อันนี้เป็นถาดรอง จากนั้นครับก็เอาอันนี้มาประกอบเนี่ย เนี่ยครับ มันจะมีรูๆเนี่ย รูๆเนี่ยแทงเข้าไป อ่า ใครเข้ามาแล้วชอบใจการรีวิวบ้านบ้านเนี่ย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ หรือใครเป็นสปอนเซอร์ก็เข้ามาทีเถอะครับ ซื้อของรีวิวเองจะแบบหมดตังค์แล้ว อ่ะ นี่ครับ แล้วมันจะมีตัวล็อกอยู่นะ เรากดดันไปให้ตัวล็อกก็ได้ เออ เนี่ย ตรงเนี้ยล็อก ป๊อก เนี่ย มันต้องกดให้ดังป๊อกนะ อ่า แต่นี้ผมไม่กดนะมือเดียวอ่ะหรือจะไม่กดก็ได้นะเออจะไม่กดก็ได้แล้วแต่ท่านแต่ถ้าเกิดไม่กดมันก็จะแบบมันจะยกได้อะถ้ากดล็อกลุกมันจะล็อกวิธีปลดล็อกก็คือเนี่ยเอานิ้วกดกดข้างๆเนี่ยอ่ามันคลิปนี้ไม่กดขี้เกียจกด และตะแกรงปิ้งครับอ่าเดี๋ยวเอาให้ดู ขี้เกียจตัดครับเนี่ยตะแกรงปิ้งมัน อ่ะตะแกรงปิ้งครับมันได้ปรับได้สามระดับอ่าปรับได้สามระดับก็คือเนี่ยมันเป็นรูอย่างนี้เนี่ยมันเป็นรูสามระดับอ่ารูรูท้ายสุดนี่รูซ้ายสุดอะมันจะเป็นรูที่ต่ำเอ้ยสูงสุดนี่ สูงสุดระยะห่างจากตรงนี้จะสูงแล้วก็รูกลางจะเป็นรูที่ต่ำสุดเนี่ยรูกลางเนี่ยจะเป็นแบบแทบจะแนบเลยเห็นไหมครับรูกลางแทบจะแนบเลยเพราะว่ามันเป็นรูแบบไม่มีอะไรอ่ะ ไอเนี่ยสูงหน่อยแล้วก็รูเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้รูขวารูซ้ายสุดจะเป็นระดับกลางนี่ไอเนี่ยระดับกลางต่ำสุดแล้วก็สูงสุดเออน่าจะใช่เออใช่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันก็ยังพอมีหลุม มีหลุมอืม แต่เกิดขวาสุดก็จะคือสูงสุดนี่ปรับระดับได้สามระดับครับเออระดับตะแกรงนะเราจะแบบ ปรับ อะไรก็ว่ากันไปอืม แอบครับก็เป็นประมาณนี้ครับเตาปิ้งย่างไร้ควันลองไปปิ้งดูแล้วเออมันไร้ควันดีนะเออมันไร้ควันดีแต่ถ้าเกิด ปิ้งหมูปิ้งอะไรแล้วมันหยกใส่อะไรนี้ก็ไม่รู้นะเออผมมาปิ้งลูกชิ้นทั่วไปเออมันไร้ควันมัน ไม่มีอันนั้นดี ก็สั่งซื้อก็ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือถ้าเกิดผมหาลิงก์มาแปะได้ก็จะมาแปะใต้คลิปอ่าก็เป็นประมาณนี้ครับเตาปิ้งไร้ควัน otto โดยรวมถือว่าคุ้มค่า ปิ้งสนุกปีมงปีใหม่เนี่ยสุดยอดอ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยอ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังใหม่หาหาของในบ้านมารีวิวให้ฟังอีกอ่าสวัสดีครับ